เตือนภัยโควิดกลับมาดุอีกรอบแล้วนะครับ มีคนเสียชีวิตรายวันจนเจ้าอาวาสวัดที่รับเผาศพบอกว่าเมรุที่ใช้เผาศพเนี่ยจะพังอีกรอบแล้ว หลายคนอาจมองว่าโควิดเนี่ยกระจอกเป็นเดี๋ยวก็หายไม่มีอะไรมากเหมือนไข้หวัดธรรมดา บางคนเนี่ยถึงขั้นไม่ฉีดวัคซีนเพราะกลัวผลข้างเคียง รวมทั้งไปเชื่อข่าวลือเรื่องวัคซีนทำให้ก่อมะเร็งใช้เพื่อควบคุมประชากรโลกอะไรนั่นอีกแต่จริงๆแล้วต้องอย่าลืมนะครับว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยมีภูมิต้านทานไม่เหมือนกัน บางคนเห็นแข็งแรงอยู่ดีๆติดโควิดไม่กี่วันเสียชีวิตเลยก็มี ด้วยความที่โรคนี้มันยังใหม่แล้วก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้ด้วย คือจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครสืบหาต้นตอที่แท้จริงได้เลยว่าตกลงเนี่ยต้นเหตุมันเกิดจากอะไร มีแต่การคาดเดากันไปต่างๆนานา แล้วล่าสุดมันมีสายพันธุ์ใหม่ออกมาอีกแล้ว ติดง่ายกว่าเดิมอีกทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการแพร่เชื้อระลอกใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง เริ่มจากเรื่องหลวงพ่อวัดที่รับเผาศพผู้ป่วยโควิดก่อนละกันนะครับ เหตุเกิดที่วัดบางม่วงจังหวัดนนทบุรี โดยเจ้าอาวาสเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าวัดนี้เผาศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมกว่า สองพันห้าร้อย ศพแล้ว และก็ยังมีศพของผู้ป่วยโควิดทยอยเข้ามาเผาที่วัดเป็นประจำทุกวัน ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา วันเดียวมีศพผู้ป่วยโควิดเข้ามาเผาที่วัดถึง ห้า ศพ ซึ่งทางวัดก็ทำพิธีและเผาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ทีนี้ก่อนหน้านี้อ่ะที่มีโควิดรอบที่ผ่านมาก็เผาศพจนเมรุเกือบจะทรุดพังลงมาทับสัปเหร่อแล้วก็ซ่อมเสร็จไปรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้พอใช้งานเยอะๆเริ่มกลับมาเสียหายอีกแล้ว โดยเจ้าอาวาสวัดบางม่วงเนี่ยยอมรับว่ากังวลใจมากๆ เพราะเริ่มมีผู้เสียชีวิตจากโควิดจำนวนมากอีกแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ศพจากผู้เสียชีวิตโควิดเนี่ยลดลงไปมาก แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาเยอะจนวันหนึ่งๆเนี่ยเผาศพผู้ป่วยโควิด สองถึงสาม รายต่อวันเลยทีเดียว ยิ่งเมื่อวานวันที่ สิบสอง ธันวาคม มีศพของผู้เสียชีวิตจากโควิดเข้ามาถึง ห้า ราย โดยนับตั้งแต่เมื่อกลางเดือนที่แล้วจนถึงวันนี้ ทางวัดบางม่วงได้ทำการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดไปแล้วจำนวน หกสิบ รายด้วยกัน เพราะงั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนประมาทนะครับ เราจะไม่รู้สึกอะไรตราบใดที่เรายังไม่สูญเสียใครสักคนจากโรคนี้ ถ้าคุณเป็นแล้วหายนั่นคือคุณโชคดีที่มีร่างกายแข็งแรง และมีภูมิต้านทานที่ดีแต่มีอีกหลายคนที่ไม่โชคดีแบบนี้ ถ้าว่างก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ถึงจะป้องกันติดไม่ได้ แต่ก็ป้องกันไม่ให้รุนแรงถึงชีวิตได้ และท้ายนี้ถ้าเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ รู้ก่อน ระวังก่อน hizmovie สวัสดีครับ